เอาละครับผมสวัสดีทุกคนครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Garry's Mod นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าสนุกมากๆครับเกมเกมนี้มันมีอะไรทำเยอะดีครับเอามันยิงมันยิงใต้น้ำไม่ได้ ไม่ <laughs> เท่ไปอีกแบบไงทุกคนเคยเห็นคนที่คุณก็รู้ว่าใครถือดาบ lightsaber ปะ ไม่วอร์ดมอร์ถือ lightsaber ไอ้ห่านมันเท่แล้วมันผิดเรื่องอ่ะ <laughs> โคตรผิดเรื่องโอ้โหวอร์ดมอร์มีพลัง Force ด้วยโคตรเท่ว่ะกูไม่ต้องใช้อวดาเคดาบ้าแล้วกูมีพลัง Force ไง กูเป็นเจไดเจไดวอร์ดมอร์รู้จักว่าอยู่เวนเอาเราเราจะเสกไอหุ่นกระป๋องนี่มาครับว่า บวกกับ lightsaber เนี่ยมึงมาดิ มึงก็มาดิมึงเจอวอร์ดมอร์กูแน่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยโดดหลบอ่ะเฮ้ยนี่โดดพลัง Force เฉือนเฮ้ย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 ไม่ได้แดกหรอกว่ะไม่ได้แดกว่ะกูมี Force ด้วย โดดไปอีกที แล้วกูแตกได้ไงเนี่ย lightsaber ทิ่มหน้าตัวเองเหรอวะน่ะโอ้เรียบร้อยครับผมหายไปอย่างรวดเร็วเลยตัวที่เวนนี่ โอ้โหแม่งโคตรเท่เลยว่ะวอร์ดมอร์มีพลัง Force ว่ะ เฮ้ย คนที่คุณก็รู้ว่าใครว่ะแม่งโหดเกินว่ะเสียงเฮี้ยอะไรวะ What the fuck <laughs> ไอ้แจ็ค ไอ้ยักษ์เขียว ไปไกลๆตีน มันไม่ตายด้วยมันยิงไม่โดนเนี่ยเฮ้ย วอร์ดมอร์ใช้ลูกซองมึงยังไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันจะมาต่อยต่อยกู ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ โอ้โหดู โอ้มันตามไม่หยุดเลยไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ย เอาหน้าเขียวๆของมึงหลบไปไกลๆกูไอ้เวน วอร์ดมอร์จะโดนยักษ์ฆ่า อาร์ พี จี ไปแดกไอ้เปรต เฮ้ย มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วจับแม่งด้วยโปเกบอลทุกคน นี่ <laughs> ไม่ได้ มันไม่ได้ จับอีกที เอาไปแดก เฮ้ย เอ้ยมึงมึงฆ่าคนแก่ตาย เสียงอะไรอย่างดังเฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวเกินน่ากลัวเกิน ไอ้ยักษ์เปรตนี่ มึงก็มาดิ กูมี lightsaber พลัง Force ยา
Hey now, you're a rock star.
กูลบทิ้งแม่งเลยเฮียอะไรวะเนี่ย นี่ผมเจอ เอส ซี พี ว่ะมันคือ เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสามว่ะ ถ้าผมหันหลังแล้วก็ผมคิดว่ามันจะมาหาผมว่ะ มันหันมาแล้ว เออ no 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 อย่านะอย่านะ วอร์ดมอร์นะเว้ยวอร์ดมอร์นะเว้ย วอร์ดมอร์นะเว้ย อย่านะอย่าอย่าอย่า พลัง Force ไม่เปรต ฮึ ฮึ อย่าอย่าอย่า แม่งน่ากลัวชิบหายเลย เฮ้ย กูจะหันหลังให้มันทำไมเอ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย อย่านะเว้ยรู้ว่ามึงเร็วแต่ไม่เท่าไหร่วะ ดูนะครับหันหลังนานๆเลย หันหลังนานๆเลย เฮ้ยมันไม่มาวะ อุ้ย มาแล้ววะ มันตื่นเต้นจังวัดเลยมันตื่นเต้นจังวัดเลย เฮ้ย เฮ้ย งั้นมึงเจอพลังแห่งซิปมึงเจอพลังสายฟ้าของซิปแล้วกัน ยื้อ อ้าว ไม่ได้วะ จะทำไงกับมันดีวะ lightsaber เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นรูปปั้นนะมันฟันไม่ตายหรอก คุณผู้ชมถ้าผมอยู่ใกล้ๆมันแล้วผมหันนะแล้วผมหันหนีมันนะ มาดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ กูตกใจเลยเวน ทุกคนเรามีมันม่วงเป็นเพื่อนด้วยวะ มันถือปืนด้วยวะ แล้วทำไมมันไม่ใช่ถุงมือวะ อ้าวเงยหน้ามา มองหาพ่อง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  ไอเวน ท่าน้องทำไมมันกระจอกขนาดนี้วะไอเวนมีถุงมือด้วยซ้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันยิงมันยิงว่ะอืมอืม อืม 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 อวดาเคดาบ้าในเวอร์ชันลูกตะกั่วไง ทุกคนครับ และนี่ก็คือ เอส ซี พี อีกตัวหนึ่งครับ เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก นะครับ ถ้าเราไปมองหน้ามันแล้วก็มันจะตามแน่นอนครับ ตามแบบไหนล่ะครับ ก็น่าจะเร็วแน่นอนครับ จะเร็วแค่ไหนกันเชียว จะเร็วกว่าพลังฟอสกูหรือเปล่าวะ กูมองหน้ามึงเลยอะ มาดิวอลมอมองหน้ามึงเลยเนี่ย มึงรู้ปะเนี่ยคนที่รู้ว่าคนที่คุณก็รู้ว่าใครมองหน้าเนี่ยรู้ไหมเนี่ยฮะ เฮ้ย ฮัลโหล กูมองหน้ามึงอยู่แล้วเนี่ย ฮัลโหล ไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะ <laughs> กูใช้พลังซิปใส่มันเฮ้ย อย่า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 เฮ้ยมันวิ่งอย่างกับนารูโตะเลย โดดแล้วโดดหนีไปแล้วใช้ฟอสโดดหนีใช้ฟอสโดดหนีไงใช้ฟอสโดดหนีไงมึงไม่ทันกูหรอกไม่ทันกูหรอกไอเวน โดดข้ามหัวเลยฮึบแน่ แน่ไม่ทัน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  มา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 เฮ้ยโอ้โหไอเปรตไอเปรตกระจอกชะมัดเลยไอเปรตกระจอกชะมัดเลย กูให้มึงถอยกูให้เวลามึงถอย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย วอเดอมอร์กูอืดเลย วอเดอมอร์กูขึ้นอืดเลยเวนโอ้ดูหน้าเลยอะ โอเค โอเคกูเข้าใจว่ามึงเก่ง มึงลงไปเลย ลงไปอยู่ใต้น้ำมันวิ่งใต้น้ำเหรอทุกคน เฮ้ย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 เย็ดเข้นารูโตะ โอ้โห แม่งเท่ไปอีกแบบว่ะเราจะต่อกรมันด้วยปืน อาร์ พี จี มาดูนะครับว่ามันจะ เฮ้ยมันมาได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรดูเหมือนจะไม่เป็นไรครับ งั้นต้องเจอปืนนี้ ฮ่า ไอ้เหี้ยกูติดกูติด เจอปืนนี้หน่อย เออเออแตงโมของพี่เต้ แตงโมแตงโมกูให้มึงด้วยแตงโม ไม่เป็นไรเลย ไอ้ กูเล่นเกมผีอยู่หรือไงวะเนี่ย กูจะมีอาวุธลับซ่อนไว้อยู่ เดี๋ยวมึงจะโดนเดี๋ยวมึงจะโดน มึงเจอ Desert Eagle ของกูหน่อยวะ มึงมาเลยวะ Desert Eagle ไงคลิกซ้ายจะเป็นการยิงแบบว่า โคตรพ่อโคตรแม่รัวนะครับผมโอ้โห ส่วนคลิกขวาแล้วก็ผมบอกเลยว่าทุกอย่างถล่มแน่นอนครับ นั่นแหละครับผม ตามที่เห็นเลยวะเนี่ยเราเสกเราเสกซอมบี้มาเยอะๆเนี่ยทุกคน มาบวกกับเราเนี่ย แต่เรามีแค่ Desert Eagle นะ เอ้า เฮ้ย ไอเวทไอเวทแล้วมึงทำลายพวกกันทำไมวะกูไม่เข้าใจวะ นี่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 คานคานไม่หยุดไอ้เหี้ยนี่เป็น เป็นเหี้ยอะไรซากศพไอ้เปรต ย่องหาแม่มึงอ๋อเอาละครับผมทุกคน และนั่นก็คือปีศาจที่อยู่ข้างหน้าเราเฮ้ยมันวิ่งมาแล้ววะมันวิ่งมาแล้ววะ มึงแน่ใจนะวิ่งเข้ามาหากูมึงแน่ใจนะกูให้มึงคิดใหม่อีกทีว่ะไอ้เปรต โอ้โหกูหูอื้อเลยมึงแน่ใจนะวิ่งเข้ามาหากูอะ กูให้อีกล้านตัวก็ไม่มีทางสู้กูได้ว่ะ ไอ้ที่นั่นตัวเรืองแสง อืมอืม เรืองแสงหาพ่อมึงอะ แล้วปิวมานี่เลย มันคิดว่ามันเทไปทุกคนมองหน้าไม่ได้เหรอฮะฮะกูมองหน้ามึงเนี่ย <laughs> สวัสดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรจะทำอะไรจะทำอะไรโอ้โหลุกแล้วเหรอลุกยืนเลยเหรอฮะ เฮ้ยเฮ้ยมันบ้าคลั่งมันบ้าคลั่งมันบ้าคลั่งมันต้องการที่จะฆ่าผมมันไม่มีวันหยุดตามผมเลยนี่นาจนกว่าผมจะตายโอ้มันน่ากลัวมากๆทุกคนมันน่ากลัวมากๆ ตามมึงตามกูเหรอ อยากจะตามกูจนตายเหรอ มึงลงไปตายก่อนเถอะไอเวน โอ้โหหายไปไหนนะย่อยสลายไปแล้วมั้งเนี่ยนอนอืดไปดีเวนนอนอืดในน้ำเลยเวน ตามผิดคนละอีเวนมาดูนะครับว่าโปเกบอลจะจับ เอส ซี พี ได้หรือเปล่าครับ หวัดดี หน้าตาน่ากลัวดี มาเป็นของฉันซะเถอะ อ้าว มาเป็นของฉันซะ มันไม่จับเหรอ อ้าวแย่แล้ว มันต้องมาหากูแน่นอนวะใจเย็นใจเย็นเป็นอะไรเรา อ้าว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  เออเออเอาอีกแล้ว เสียงใครวิ่งวะ สิ่งมีชีวิตที่โหดที่สุดที่ผมเสกขึ้นมาครับ มันคือโซนิกนั่นเอง ไม่มีใครจะจัดการมันได้เลยนะครับผมพูดตรงนี้ดูดู กูไปแล้วบิน ไอเวดูดิ มันโดดได้ด้วยเหรอ กูไม่รู้มึงโดดได้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย you too slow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  มาดูกันว่าไอโซนิกมันอยู่ไหนวะ ไอโซนิกมันบ้าอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หวังว่ามึงคงจะไม่มาที่นี่นะ น่ากลัว กูจะถ่ายรูปไอ้เหี้ยกูจะ ปิดคลิปวอนมอเฮ้ยมันวิ่ง มันวิ่งว่อนเลยไอ้เหี้ยลบมันก่อนลบมันก่อนไอ้เหี้ยน่ากลัวจัด แม่งน่ากลัวจัดเลยโอเคครับผมก่อนนะ โอเคกูพอแล้วกูพอแล้วครับผมโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ละกันนะครับผมผมคนที่คุณว่ารู้ว่าใครนะผมขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See ya โอ้โหวอร์มอถือ อาร์ พี จี